เคยเล่นไหมเคยครับเคยไม่เคยเล่นแต่เคยดูครับไม่เคยเล่นเคยดูงั้นเดี๋ยววันแรกเดวเล่นที่ดูกันง่ายๆอยู่แล้วเดี๋ยววันแรกเลาเล่นที่ดูกันจะได้เข้าใจเกมแห่งทองแท้งไงปลาเาเ่งทำไมไม่เล่นภาคสี่าภาคสี่โหลดไม่ได้ โคลคอนโทรลโอหเรามือมือคอเลยแล้วนี่คือใส่หน้ากากเพื่อเพื่อเวลาเวลาผีลูกโป่งเราลองใส่หน้ากากมันจะได้เดินไปได้ต่างฟ้ากันเลยแล้วแล้วถอดไหมผีลูกโป่งเท่านั้นผีลูกโป่งกับผีต่างฟ้าคอยมอนี่มีสองตัวเองเหรอที่ใช้หน้ากากบางได้ ตัวไหนใช้ได้ใช uh. ้บ uh, ังได้ไอ้นี่ตัวนี้ทำไมห้องเยอะขึ้นวะเพราะเอ็ในการนี้นะแล้วเราต้องมารู้สึกจะห้องนี้เรื่อยๆเพื่อเพื่อปั่นกล่องของริงถ้าเราไม่ปั่นจะมีแจะอินบ็อกหกที่เขาเรียกมายโกล คนนี้ด้วยนี่คืออะไรอ่ะนี่เป็นการเปิดไฟฉายเพื่อดูข้างหน้าว่ามีตัวอะไรบ้างเปิดไฟฉายแล้วจะมาเ้าประตูปติดตรงไหนปิดไม่ได้ครับรอ่ะดีดีดปิดไม่ได้ป,ป,ปิดไม่ได้คอไอทางทางซ้ายทางขวาก็มีประตู ีขอดีนะคือมันไม่มีแบตจำกัดแบตไม่จำกัดใช่แบตไม่จำกัดมเป็นไฟฉายเราดูในต่อได้เง้ยเราจะตดูด้านข้างนะไอโป่งอะไอโป่งไม่ไหนแล้วอะ ไม่ได้อ่านแชทน,นะครับคุยกันไปก่อนนะฮะใครรู้อะไรบอกบอกแทนผมได้เลยนะครับในแชทนีฮนะอ่ะผมช่วยกดคอนโทรลเปิดไฟฉายแล้วกันแท็กทีมอย่างนี้เรียกกันแท็กทีมแต,แต่จากที่เคยเล่นมาเนี่ยอย,อย่าเปิดบอยปิดบ้างปิดบ้าง

มึงเล่นดีๆด้วยมึเดี๋ยวดิใจเย็นโอ้แค่นี้เฮ้ยปิดไม่ได้ไม่เราทำไงอ่ะก็คอยส่งไฟไปเรื่อยๆไม่ต้องส่งบ่อยก็ได้มึงไม่ส่งได้ไงมึงใส่ก็ได้ เนี่ยถ้าเราใส่เขามันก็จะผ่านโอ้โอ้โอ้ย,อยนี่วันแรกเนี่ยนี่วันแรกเนี่ยแรกนีก่สี่แล้ว สรุปคือปดได้ทุกตัวใช่ไหมน,น่าจะได้ทุกตัวหนิหนไม,ม่ค่อยรู้่งออไฟไม่ติดไฟไม่ติด,ดไฟไม่ติด Ở đâu? Mình... Anh lại biết มนันโผมาคือตอนนี้ผมเป็นคนเปิดไฟฉายเกื่อใครไม่รู้ ที่สำคัญนะครับการเปิดไปชั้น <c oughs> <c oughs> ใครฮัลโหลใครฮัลโหลใครฮัลโหลมันรูนบอยฮะในตัวดุโฟอ๋อนี่ผมนี่นะใครวะบลลูนบอยคืออะไรไหนในขอดูหน้าหน่อยม,มันมันใลลูนบอยคือ,อตัวเด็กสุดโปคืภาคอ๋อรู้แล้วภาคนี้การปิดการปิดประตูคือใส่หน้ากาก เราเค้กมันทำไมวะมันให้เราครั <c oughs> มึงไปเกิดว<ม>ันอืน่นไม่ได้หรอไ,ไฟเสียไฟเสียไฟไฟ,ฟเสียตอนแค่แนิกตอนแค่นิ้มันไม่ไปอ่ะเปล่อเแล่ล้ว จะปิด้วยคูตกใจมาแล้วมามามาอีกแล้วไหนโอ้โหออกี่เลยสายสายแน่แน่ นนะเงี้ยว่ะตงไหนเฮ้ยไฟเหลือเยอะสไป่บ้าอิงด่านหลังๆมันจะไฟะะเหลือน้อยๆเปลี่ยนมากใไฟอ,อุดล้อปัลลูนบอยครับเฮ้ยเยอะอย่า,ยาเพิ่งกดไฟเลยอ,อย่าสองคนะ <c oughs> รับกดไฟไม่ติดกดไฟไม่ติด เทตัว่อแล้วเบิเที่ยววินาทีโอ้โหอย่างวะโอ้ยใส่หน้าคานี้นี่ถ้ต้องไม่ติดเป็นไปกดไม่ติดอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ๊เกือบเกือบกคืออันนี้สำคัญมากเลยสำคัญนะฮะ โดนอินไซคิลได้เลยโอ้โหตัวอะไรชื่อมิงเกิลหรือแมงเกิลเนี่ยตัไม่ได้สองชั่วโมงสองชั่วโมงสองชั่วโมงแม่งมาบ่อยเลยเกิน ไฟไม่ติดไฟไฟไม่ติดไฟไม่ติดจริงๆเนะี <c oughs> <ฟ>่ยเฮ้ยมันอยู่นี่ไงใครกอดโอ้ยเร็วใช้ไปเหอะแบตอะเอออีก่จมงนึง่ แล้วโอ้โหก็แล้วพอแล้วแค่นั้นแหละมันอยู่นี่แล้วตัวไปโดนใส่หน้าก,กากไว้ใส่หน้าก,กากไว้เจาะไม่เอาไปมึงปิดมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยมึงก็บอกให้ป,ปิดอยู่เฮ้ยมีมีซิมชิปเด้งมา ไอ้เมื่อกี้ถ้าผมไม่ไม่หมุนผม,ผมโดนมาริโอเนตชิลเลยนะนี่ก็ตายอยู่ดีปะวะเฮ้ยแต่ก็เกือบสอง่อกี้พี่ห้าแล้วอ่าลองลองต่อนะไอกินลองครั้งนี้ลองควบคุมเลยเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวผมแบบให้คำแนะนำเป็นเมนเจอร์เห้มเกมค้าง เปิดไฟให้ตายตายแล้วนะมันเยอะขึ้นอ่ะมันเยอะจนจริงห้องนี้เราควรสองก็มีแค่ห้องนี้ห้องเดียวคือเราคอนหมดเลยนีคือมันต้องกดเยอะจนใจใจเรามันจดจ่อกับหน้าจออ่ะ แล้วพอใจเราจดจ่อกับหน้าจอมันตกใจกับเดิมเนี่ยจะจะกลับไปส่องไฟไปแล้วถ้ากลัวแบบจะจ่อเยอะอ,อะไรของมึงมึงกูแสบตา ข้อเราก็ส่องไฟได้นะส่องแบบดูก่อนเน้นๆเ,เลยเนี่ยถ้าถ้ามันจะโผล่มาจากกล่องกลางห <c oughs> มุนเร็วหมุนเร็วจะหมดแล้วเนะี่ยหมุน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  ไปหนึ่งช <ER ั่วโมงเลยไม่มีอะไรเลยมันมีกี่ตัวนะสามเฮ้ยเมื่อกี้เมืนเมื่อกี้เหมือนผมเห็นอยู่กดกดไปมันมันเลือดจ้าได้อ่มเมื่อกี้เมื่อกี้ห้องคมเจนเนี่ยยืนจ้องอยู่เลยไปหมุนแลยหมุนหมุนหมุน ก็หน่อยดีมึงจ้ะต้องกูอยู่กูกดตลอดมึงไม่กดให้กูเลยอะไรมาแม่งอุ้ยแม่งกูออกตังให้มึงไปนิทิพลเลยหนาวเยี้ยใช่ไหมใกล้จะได้เวลาหมดแล้วนะหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนมุนจะหมุนหมุนไอ้ตรงนี้ก็ไม่ต้องสองก็ได้เบ้หว่าหวยเดียย,ยังไงย,ยังไงน,นี่ใสใ่สิครับใส่ ลืมไปเปิดไฟเลยเ้ยเจ๊ลืมไปเลยหมุนเยอะเหลือเกินนี่ต้องกดคอนโทรลไปด้วยมันไม่ยากไปใช่ไหวะมันก็เล่นคนเดียวมันก็มันก็สะดวกหมอ่าอย่าไปเกี่ยวกับดีไซน์ไม่เป็นไรไอ้นี่คืออะไรวะเจียดหน้ามากมากเลยที่ผมกดเปิดไฟไม่ได้ผมว่าเราควรกลับไปหน้าจอเลยไหม

เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเลยเหรอโอ้โ,อโหปิดเลยฮึมไอ้จิผมว่าผลานหนึ่งมันง่ายกว่านะจะลองผ่านหนึ่งไหมไม่ลองแล้วเหรออะาล้าาก็พอประมาณนะสำหรับสตรีมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทีอยู่ดูกันม,มึงปิดรายการให้กูหน่อยดิ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูรายการตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับหรือเพิ่งเข้ามาดูตอนกลางหรือตอนลายด้วยนะครับแค่นี้อ่ะรวจะเอาอะไรอีกล่ะอ๋อขอบคุณอขอขอบคุณทุกอ่คุณคุณนาวโตคุณลิคอล่าอ่าเอาคุณลิคอล่าให้มาสังที่ส่งขอบคุณมากโอเคไว้เจอกันใหม่แล้วกันภาคสองยาาชิบเป่งเอ้ยภาคสี่ย่าตรงนี้เยอะแบบประมาณสี่เท่าได้เลย จบไปแล้วเ,เนี่ยขอบคุณมากครับไปไปบายบายวันดีครับ